สบายดีท่านผู้ชมอันนี้คือประชาชนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนคนเพื่อจะมากราบสักการะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเพราะว่าเพิ่นจะอ้อมอ่าอาณาเขตก็หรือว่าอ่าทิศทั้งสี่เนาะแต่เหนือถึงใต้สี่บ่อนแล้วเพิ่นก็จะกลับอ่าประเทศอินเดียคือเก่าเนาะก็เลยเห็นประชาชนกำลังไหลกันเข้ามากราบสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตและการงาน อันนี้ก็อ้อมๆบริเวณอ่าอยู่เบื้องหนึ่งกับประชาชนกำลังไหลเข้ามาอ่ามากมามากหน้าหลายตาอ่าเพื่อที่จะมากราบมาไหว้
ได้เก็บกระเป๋าตังค์สีส้มบัตรประชาชน
ขอพร
ของอาจารย์วรภาวัฒโน
อ่านำ
นะคะ
พระบรมสารีริกธาตุนะ
ก็ ให้นำมา
เพื่อเป็น
ไว้ที่กองอำนวยการค่ะขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ
ขวัญ กำลังจิตกำลังใจ อืม
เนื่องจากว่า
เพื่อให้มั่งมีสีสุขในหน้าที่การงานและ
มีบัตรสำคัญในกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือค่ะ
ครอบครัว
ขอบพระคุณ